สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ซุบมะเขือ ว่าซ่า พี่น้องจ๋า ซุบมะเขือแซ่บ ๆ ซุบเองเนาะ ผักก็มีผักสลัด แล้วก็กะหล่ำ แตงกวาพี่น้องจ๋า แล้วก็มีมะระ พอดีมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็เลยเอามากินนำพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวฮ้อน ๆ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกัน โอ้ย หิวข้าวหลาย หิวข้าว หิวข้าว เต็มจานจูนพูนพี่น้องเอ้ย คือสิกินบ่เบิดหรอกพูน อุทางคุยพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันหลายหลาย เบิ่งพุ้นพี่น้องจ๋า <laughs> เต็มจานบักใหญ่เนาะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ในประเทศ อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องจ๋า กินกับมะระก็เข้าท่าดีเลยจ้ะพี่น้อง ขมอำลำ กินภายใต้อากาศฮ้อนๆ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย แดดเดือนเมษาบ้านเฮานี่ โอ้ย ยายนางสิเป็นคนถ้าฮ้อนๆ เหงื่อแตกเหงื่อแตนนี่สิบ่อยากเฮ็ดอิหยังเลยพี่น้องจ๋า มันหงุดหงิดน่ะ ถ้าอากาศเย็นลมสบายๆ โอ้ย มักอยู่ค่ะ แต่บ่อยากเฮ็ดก็จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเราเลือกอากาศบ่ได้ สิไปท่าให้มันอากาศเย็นมันก็บ่ทันการเนาะ อิหยังก็ซ่าง เอาง่ายๆ ก็คือต้องยอมรับสภาพ ว่าซั่น <laughs> ทำใจ <laughs> แต่ว่าอากาศทุกมื้อนี้มันก็รุนแรงอีหลีเนาะพี่น้องจ๋า ฮ้อนเกิน พี่น้องก็ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดงานตากแดดกลางแดดฮ้อนกะพัก อย่าหักโหม ตายไปเฮาก็บ่ได้จักบาทดอกเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> เมื่อยก็เซา อย่าทำร้ายตัวเอง บ่มีหม่องใดพอดีเนาะพี่น้องจ๋า อยู่บนโลกเนี่ย ของเฮาก็ฮ้อนตับแตก บางหม่องที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศก็หนาวหิมะจนลงพี่น้องเอ้ย <laughs> มีผักกาดหินมาหน่อยหนึ่งกับยอดกฐินพี่น้องจ๋า มันคุ้ยบ่อยากติดพี่น้องจ๋า บักพริกยายนางก็ใส่เทิงบักพริกป่น ใส่เทิงบักพริกดิบนะพี่น้องจ๋า ตำใส่กัน พริกดิบก็ต้มใส่กับปลาทูเนาะจ้ะ คุยจั่งใดก็บ่เบิดพี่น้องจ๋า มันหลายหลาย พี่น้องจ๋า คลิปนี้ยายนางพาพ่อแม่พี่น้องกินซุบมะเขือก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้อง อิ่มละ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ